อย่างนั้นเหรอ
อ๋อเรารู้แล้วหนังที่ดีเป็นไง
แต่เธอเพิ่งตื่นไม่ใช่เหรอ
อ้าว เฮ้ยพรุ่งนี้เรามาดูอีกแล้ววะ
รอครั้งหน้าดีกว่า
ครั้งหน้าวันไหนอะ
วันศุกร์
เอาแล้ววันอื่นเธอไม่ว่างเหรอ
ไม่ได้อ่ะ เราเจอกันได้แค่วันศุกร์เท่านั้น
เออก็คือเบื่อกันแล้วก็บอกเว้ย เออก็เจอกันบ๊ายบาย เฮ้ยเมย์เราได้พอหนังใหม่แล้วอยากฟังปะ
ว่ามา
คืองี้เว้ยพระเอกอะมันโดนเพื่อนที่ใกล้ตายอะขอให้ทำหนังกับมันให้หน่อย ซึ่งพระเอกอะแม่งก็ทำหนังออกมาเว้ยแต่แม่งออกมาห่วยเว้ยแล้วก็โดนคนด่าคนล้อเลียนอะ
อันนี้มันหนังเก่าเธอนี่
ไม่ยังไม่จบ ทีนี้เว้ยตอนหนังฉายอะมันก็ได้มีผีตัวหนึ่งอะ ดูหนังพระเอกเว้ยแล้วแม่งเกิดชอบขึ้นมา เพราะว่าผีตัวเนี้ยก่อนตายอะแม่งก็แบบเป็นคนทำหนังแบบเดียวกับพระเอกเลย แล้วก็โดนคนด่าคนล้อเลียน มันก็เลยแบบฝังใจเว้ยไม่ยอมไปเกิด ทีนี้มันก็ได้ไปคุยกับพระเอกเว้ยว่ามันแบบจะช่วยพระเอกทำหนังออกมาให้ดีอ่ะเพื่อไปฉายในปีหน้า โดยผีกับพระเอกอ่ะมันจะเจอกันได้เฉพาะตอนวันศุกร์เท่านั้นเว้ยเป็นไงผ่อนนี้เฟี้ยวปะ
อืม เอาอันนี้แหละ
จริงปะเนี่ย แม่งไหนที่สุดแม่งอะ แม่งก็ได้สักทีว่ะแม่งก็ดีใจเลย
ให้เราแสดงเป็นผีถูกปะ ทำไมเราต้องเป็นผีด้วยอ่ะ
ก็แบบเอาแบบไม่เคยเห็นเธอมาก่อนเลยอะแล้วแบบ อยู่ดีเธอก็แบบลากเราไปดูหนังเลยอะก็แบบ ให้เป็นผีไปแล้วกัน แบบมันจะได้หนังเราแบบจะได้ดูมีอะไรด้วย
งั้นเรามาเริ่มทำหนังกันเลยปะ
ได้ดิหวะ
เออเมย์เราขอถามตรงๆได้ปะ เธอชอบหนังเราตรงไหนวะ
เพราะว่าหนังของเธอแม่งเหมือนเหตุการณ์ในชีวิตเราเลยวะ
เฮ้ยเธอเคยแบบแกล้งถีบประตูเพื่อนตอนเข้าห้องน้ำเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นเว้ย เรารู้สึกว่าเราสองคนมีอะไรที่เหมือนกันสักอย่างอะ ไม่รู้ดิ บอกไม่ถูก บทเขียนเสร็จแล้วถ่ายกันเลยปะ
ได้ดิ ถ่ายกันเลย
3 2 1ไป
อุ้ยช่วยใกล้ๆน้องหน่อย เออเมย์นี่เธอเป็นผีนี่เธอไม่กลัวแดดบ้างเหรอ
ไม่น่ากลัวเท่าน้ำมนต์หรอก
อืม เธอตายมานานยังเนี่ย
ก็สักประมาณ5 ปีแล้วแหละ
แล้วทำไมไม่ไปเกิดใหม่สักทีอะ
เพราะว่ายังมีสิ่งที่ค้างคาอยู่นะ
เรื่องอะไรหรอ
เพราะว่าเราอยากทำหนังให้คนดูน้ำตาแตกไงล่ะ
อ๋อ แล้วถ้าเราน้ำตาแตกเธอคนดูเธอจะไปเกิดใหม่ปะ
คนแบบนี้แม่งอายุยืนได้ไงวะ
แล้วเธอมีอะไรอยากบอกกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ปะ
ชีวิตอ่ะเป็นสิ่งที่สวยงามนะ เพราะฉะนั้นอย่าตายเลยนะ
เชี่ย ฉากนี้เธอแม่งสวยอ่ะ โอ้ถ้าเราแบบตัดต่อหนังเสร็จเมื่อไหร่อ่ะเอาให้เธอดูคนแรกเลย
เราอยู่ดูด้วยไม่ได้หรอก
อ้าวเธอเป็นอะไรอ่ะ
อีกไม่นานเราก็จะไปเกิดใหม่แล้ว
เฮ้ยเธอนี่อินบทมากเกินไปปะเนี่ย ไอ้อาร์ตรู้จักไอ้เมย์ปะวะ
เมย์เนี่ยวะ
ไม่รู้อ่ะมันชื่อเมย์อ่ะ
เมย์เพื่อนมาเรียเปล่า
ใครว่ามาเลีย
มาเรียไข่กูนี่
เมย์แม่งหายไปไหนวะ
ถ้าใครกำลังดูคลิปนี้อยู่ ตอนนี้เราคงจากโลกนี้ไปแล้ว เราอยากจะบอกทุกคนว่าเป็นเหี้ยอะไรสัตว์ ถ้าไม่ชอบหนังของกูก็แค่อยู่เงียบๆได้ป่ะ ไม่เห็นต้องมาล้อเลียนเลย พวกมึงแค่ไม่เข้าใจสิ่งที่กูจะสื่อในหนัง พวกมึงรู้ไหมว่ากูเสียใจมากแค่ไหน
ไอ้เหี้ยกูโดนผีหลอก เธอจะไปเกิดใหม่ตอนไหนนะ
วันนี้แหละ ทำไมเหรอ
งั้นเราขอถ่ายเธอไว้จนกว่าเธอจะหายไปได้ปะ
เธอไม่เสียใจมั่งเหรอที่เราจะหายไป
มึงเสียใจไปอ่ะ ไงเธอก็หายไปอยู่ดีใช่ปะล่ะ เพราะงั้นอะให้เราถ่ายเถอะ
เธอนี่พูดเหมือนพระเอกเลยนะ
แล้วสรุปให้เราถ่ายเนี่ย
ก็ได้ ถ่ายเลย
เม เราขอขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาเลยนะเว้ย
ถ้าไม่มีเธอมันคงไม่มีหนังเรื่องนี้หรอก จริงๆ เราก็อยากอยู่ให้นานกว่านี้นะ อยากดูหนังที่เราทำด้วยกัน แต่เราคงต้องไปแล้ว
แล้วเธอว่าแบบ คนที่ได้ดูหนังของเราอ่ะ มันจะเป็นยังไงวะ
น้ำตาแตกแน่นอน
ลาก่อนนะเม
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการข่าวสดทันทุกท่วงทีนะครับ ผมวีระรายงานข่าว วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้คนที่ได้มาดูหนังวันนี้กันนะครับ ไปกันเลยครับ พี่ครับพี่ครับ ผมขอสัมภาษณ์นะครับ
ครับ
หนังวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับ
มันรู้สึกจนพี่ต้องเอาทิชชู่มาซับน้ำตาเลยครับ
เปล่าครับ เป็นภูมิแพ้
ขอบคุณครับ ตามนั้นเลยครับ ขอสามคำเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะครับ
หนังโคตรดี ไม่ไหนวะ
โอ้โหหนังแม่งโคตรดีเนื้อเรื่องดีแสงสวยแล้วมีหักมุมด้วย
ผมขอแค่สามคำครับพี่
อ๋อขอโทษครับอีกแล้ว
ฝันดีนะอิง
Close your eyes, you'll be here soon. 1、2、3、4、5分。時々本当に寝たい。でもこのワードできない。